ทุกคนครับ ผมยืนตรงนี้ครับทุกคนเดินมาหาผมครับ ล้อมวงมาให้แคบครับเดี๋ยวผมใส่แมสให้ก็ได้ครับ ล้อมวงมาให้แคบแล้วเดินครับเดินวนรอบตัวผมนี่แหละครับ เดินเลยครับพี่ก็เข้ามาเดินเลยครับ เดินไปเดินมาครับสามารถเดินย้อนสอนได้นะครับใครอยากย้อนสอนสวนทางไปก็ได้ครับ สวนเลยใช่ ทิ้งแขนลงเดินตรงทาง นะครับทุกคนหยุดครับ หยุดเฉยๆหยุดเฉยๆใจเย็น โอเคทุกคนเดินต่อครับ เดินต่อครับสบายๆไปหาเพื่อนใหม่บ้างหยุดหาเพื่อนใหม่บ้างครับ ทุกคนกลับหลังหันครับ เดินครับ บีบวงมาให้แคบเต้ยมาหาผม ใช่เดินมาให้บีบวงให้แคบครับไปเดิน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  เดิน เดินครับเดิน ทุกคนหยุดครับ หยุดช้าๆใจเย็นๆหยุดช้าๆใจเย็นๆช้าๆใจเย็นลดความตื่นเต้นก่อน ลดความตื่นเต้นของตัวเองก่อน ทุกคนครับขยายวงให้กว้างครับแล้วก็เดินครับ ขยายวงให้กว้างเลยให้กว้างเลยครับ เป็นการช่วยระบายความเครียดของตัวเราเองระบายความเครียดของหมาเดินเล่นครับ เดินให้เร็วขึ้นครับ เดินเลยเดินเลย ทีนี้เก่งมากลูกเดินลูกเดินมาเดินตรงนี้ ทุกคนเดินมาหาผมครับไม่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 ตีหมา เดินมาหาผมครับไปเดินวนรอบตัวผมเลย เดินวนเวียน จะเดินซ้ายเดินขวาก็ได้เดินย้อนสอนก็ได้หมาไม่เดินเพราะคนไม่เดิน หมาไม่เดินเพราะคนไม่เดินถ้าคนเดินหมาจะเดิน คนเดินอีกหนึ่งก้าวหมาจะเดินหนึ่งก้าวคนเดินสองก้าวหมาเดินสองก้าวถูกต้อง เดิน เดินให้สนุกครับพี่ ถ้าหมาไม่เดินจะได้คุณน้องเขากลัวด้วยครับ ทุกคนบีบวงมาให้แคบครับบีบวงมาให้แคบ บีบวงเข้ามาครับ บีบวงเข้ามาครับจับสายสั้นๆนิดนึง หยุดครับหยุด หยุด นับในใจ หนึ่งสองสามสี่ห้าทุกคนชมหมาครับ เวลาชมหมาเรียกชื่อหมาให้รางวัลหมา อย่าเรียกชื่อเยอะเกินไปอย่าชมเยอะเกินไป นะครับบางคนชมปุ๊บก้มไปหอมหมาไปกอดหมาหนักเลยคราวนี้เยอะเกิน เกินคำว่าพอดี นะครับโอเคเดินต่อครับ อย่าลืมนะครับกลับไปบ้านก่อนก่อนออกจากตรงนี้นะครับไปล้างมือหน่อยนะครับตรงนี้เรามีเจลแอลกอฮอล์ให้นะครับตรงโต๊ะนะครับ แล้วก็มีก๊อกน้ำห้องน้ำอยู่ด้านนู้นนะครับไปล้างมือก่อนนะครับ มาเข้าฝูงได้แล้วต้องปลอดภัยทั้งคนทั้งหมา สำหรับน้องหมาเอาผ้าชุบน้ำเช็ดตัวหน่อยนะครับทำความสะอาดที่ผิวที่ขนนะครับ ทุกคนครับเดินมาหาผมบีบวงให้แคบครับเร็ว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  เดินเลยเร็วเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา มาเดี๋ยวเข้ามาครับเดี๋ยวเข้ามา เดินพี่ต้องเดินครับพี่ต้องเดิน ทุกคนหยุดครับ หยุด ทิ้งแขนลงสบายๆใจเย็นๆนับในใจหนึ่งสองสามสี่ห้าให้รางวัลหมาครับ ตั้งใจ อย่ากลัวที่จะให้รางวัลเรากลัวที่เราจะก้มไปแล้วหมาพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้ นะครับ ความลังเลวิจิตอิจฉาลังเลสงสัยมันคือสิ่งที่ทำให้หมา รับรู้จากเราจากพลังงานด้วยนะครับ เดินต่อครับ ขยายวงให้กว้างครับให้กว้างเลยให้กว้างเลยเต้ยเดิน เดิน ให้กว้างนะครับไปตรงไหนก็ได้ครับของบริเวณห้างเลยครับ เดินลูกเดินลูกเดินลูกเดิน ลูกพร้อมจะเดินแต่แม่ไม่ยอมเดิน ทุกคนครับเดินมาหาผมครับ เดินวนรอบตัวผมเลยครับเต้ยเดินเดินวนรอบๆตัวผมเลยครับ บีบวงมาให้แคบเอาผมเป็นกลางไว้เดินวนรอบตัวเลยครับ จะเดินไปซ้ายไปขวาก็ได้เดินชมหมาบ้างให้รางวัลหมาบ้างอย่ากระตุกกระชากหมาดิ ปล่อยให้หมาโฟกัสพยายามให้หมาโฟกัสกับคนกับคนที่จูงอยู่ทิ้งแขนลงสบายๆพี่ยอดเยี่ยมมากครับ โอเคนะครับเดินให้เร็วขึ้นครับ เดินให้เร็วขึ้นครับ เร็วขึ้นอีกครับ เร็วขึ้นอีกครับ ขยายวงให้กว้างครับ ขยายวงให้กว้างครับให้กว้างเลยครับให้กว้างเลยครับ โอเคครับทุกคนครับวิ่งให้สนุกครับ วิ่งเล่นเลยวิ่งเล่นเลยวิ่งไปตรงไหนก็ได้ไปในห้างเลยก็ได้ครับ ทุกคนพักครับพาหมากินน้ำครับ ไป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 พาหมากินน้ำพักครับ เวลาพักอย่าลืมนะครับ ให้หมากินน้ำ เอาผ้าชุบน้ำเช็ดใบหูหมาเช็ดหว่างขาหมาเพื่อเป็นการช่วยระบายความร้อนนะครับ อยู่ร่มๆครับ ไม่รู้ว่าคนหรือหมาเหนื่อยกว่ากันครับวันนี้ คือเหมือนคนจะเหนื่อยกว่านะครับ